สัมผัสที่6เจนนี่ เป็นคนที่มีสัมผัสที่6เธอมักจะเห็นวิญญาณภูตผี วันหนึ่งเธอบังเอิญไปเห็นชายที่มีร่างเงาดำตามติด ร่างเงาดำนั้นบังคับให้ชายหนุ่มกระโดดน้ำ แต่เจนนี่ก็เข้าไปช่วยเขาไว้ได้ทัน เธอทราบว่าผีตนนั้นสิงสู่อยู่ในนาฬิกา ที่ชายหนุ่มสวมใส่อยู่ มันเป็นนาฬิกาของแฟนของเขาที่ได้เสียชีวิตไปแล้ว แฟนสาวที่เสียชีวิตไปแล้วอยากจะพาเขาไปอยู่ด้วย เธอจึงบังคับให้เขากระโดดน้ำ เจนนี่ได้บอกให้เขาทิ้งนาฬิกาเรือนนั้นไปเสีย เพื่อตัดขาดกรรมที่เชื่อมโยงกันอยู่ของชายหนุ่มกับแฟนสาว ชายหนุ่มก็ทำตามที่เธอแนะนำ วิญญาณของแฟนสาวได้หายไปพร้อมกับนาฬิกา และแล้วเขาก็ได้กลับไปใช้ชีวิตอย่างปกติสุขอีกครั้ง ต่อมา เจนนี่เดินไปเห็นป้าคนหนึ่งถูกวิญญาณร้ายร่างเงาดำตามติด และป้ากำลังเดินลงถนนเพื่อให้รถชน เจนนี่รีบเข้าไปดึงตัวของป้าเอาไว้และช่วยพาป้าออกจากถนน เจนนี่สื่อสารกับร่างเงาดำ จึงได้ทราบว่าป้าไปยึดบ้านของเขา จนเขาเสียใจมากและตรอมใจจนเสียชีวิต แล้วกลายมาเป็นวิญญาณคลั่งแค้นหมายจะเอาชีวิตป้า เจนนี่จึงบอกให้ป้าคืนบ้านให้กับครอบครัวของเขาไปเสีย ถ้ายังอยากจะมีชีวิตอยู่ต่อ ป้าหวาดกลัวมาก จึงคืนบ้านและเงินอีกจำนวนหนึ่งให้กับครอบครัวของเขา วิญญาณร่างเงาดำละความพยาบาทลงได้และปล่อยวาง ร่างเงาดำนั้นได้สลายไปสู่ภพภูมิที่ดีแล้ว และแล้ววันหนึ่ง เจนนี่อยู่ที่บ้าน เธอเห็นยมทูตยืนอยู่ข้างเตียงของยาย ยายของเธอนอนป่วยติดเตียงมาหลายปีแล้ว เจนนี่รู้ได้ในทันทีว่าคงใกล้จะถึงเวลาที่ยายจะต้องจากไป หากเป็นยมทูตมารอรับ นั่นก็หมายถึงว่าคนคนนั้นได้ถึงเวลาที่จะต้องไปจากโลกใบนี้ และเจนนี่ไม่อาจจะช่วยเหลืออะไรยาย เพราะเธอเองก็ไม่สามารถโกงความตายให้กับใครได้ หากคนคนนั้นได้ถึงคราวแล้ว เธอทำได้เพียงช่วยเหลือคนที่ยังไม่ถึงคาด แต่ถูกพวกเหล่าวิญญาณร้ายตามติดหมายจะเอาชีวิตเท่านั้น ยายของเจนนี่จากไปอย่างสงบ ยายยืนอยู่กับยมทูตและค่อยๆเลือนหายไป เจนนี่รู้สึกเศร้าแต่ก็เข้าใจถึงสัจธรรมของโลกใบนี้ ว่าการเกิด แก่ เจ็บ ตาย นั้นไม่สามารถหลีกพ้นได้